Life in a world that keeps changing. Think that it's progress you're making. Copy and paste pretty faces all the time. Pictures so perfect we play.
เที่ยว โบสถ์พันปีค่ะ สาวเด้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า มาใส่ก่อนเนี่ย
โอ้ยจำบ่ได้ดอกภาษาเขานี่จักอีหยัง
<laughs> มาไอซีเดน
ไอซีเดล
ไอซีเดน แล้วก็มา
มาขอพร
มาเที่ยวโบสถ์อันพันปี มาขอพรพระแม่มาเรียดำเนาะเออเอาบ๊ายบายเดี๋ยวลูกหลานจะได้เห็นอยู่เมืองไทย
จ้ามาเด้อจ้ามานำ YouTube อีกแล้ว YouTube อีกแล้ว ขอให้ปังๆเด้องวดนี้
หิมะ สาธุโอ้ยบางนี้ล่ะ
นั่นนั่นนั่นมาทั้งพี่นี่นี่
หิมะ ฮะ
เช้านี่
โอ้สาว น้องแอม น้องแอม คนสวยพุ่นน่ะน้องแอม คนสวยมาอีกแล้ว
สวัสดีค่ะ
ที่แล้วนี่ก็ <laughs> ก็ไปปลุก นี่ก็มากับน้องแอมอีกแล้ว อัน Einsiedeln มาโบสถ์เนาะจ้าเนาะ
รอบที่แล้วบ่มีหิมะเนาะจ้ะ
โบสถ์ เออ มาที่แล้วเฮาบ่มีหิมะ มาวันนี้หิมะ
อ้าว นี่ YouTube เด้อจ้า นี่เจ้าของนี่เห็นบ่จ้า
เอ้ย มาเที่ยวโบสถ์หิมะหลายหลายพุ่นนะ
เอาผ้าปากออกได้ไหมเห็นว่าก็ได้
<laughs> พาออกเนาะ
อือฮึอ้าวนี่
ไอ้นี่แหละ หิมะหิมะจ้า หิมะ เยอะเลย
เบิ่งหิมะเด้อจ้านี่น่ะ
ใช่ก็หิมะ
เมืองนอกไผละว่าสบาย สบายอยู่นิดหน่อยๆแต่ก็ยังดี
มาเที่ยวโบสถ์พันปีนู่นเห็นแต่ ยอดโบสถ์นู่น เห็นแต่ยอดโบสถ์อยู่โน่น เดี๋ยวพวกเราก็จะเดินไป น้องแอม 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 เออ <laughs> มาเยอะครั้งที่สองแม่นบ่
หนาว ครั้งที่สองค่ะมาขอพร
ครั้งที่สอง เออ
ขอพรอีกหนึ่งรอบ
อืม ขอพรอีกหนึ่งรอบสมหวังสมหวัง
ให้สมหวังค่ะ สมใจ
สาธุสาธุจ้า <laughs> เอามาไก่นะเจ มามามาสาวนี้มา ยางยางถ่ายรูปป่ะ
จ้า
ฮะถ่ายรูป
ถ่ายรูปป่ะ
บอตัว
ถ่ายอยู่ว่า
อ่า
ถ่าย
อ่าไอ้พันปีเนาะ
เปิดปากโลดมันบ่ได้ยิน
พันปี ภาพเอา
All the time. Pictures so perfect we play through. Only cause you set up the angle. Web that you weave got us tangled, caught in what's before our eyes. Show Your fantasy reality, whoa, that's yours, but I'll keep doing mine.
มีพระแม่มาเรีย มาดื่มน้ำศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้ค่ะ น้องแอน ดื่มน้ำศักดิ์สิทธิ์เดี๋ยว
กินแบบกรอบ
อาดื่ม ดื่มน้ำศักดิ์สิทธิ์ค่ะรอบเป็นองค์พระแม่มาเรีย
ครบหนึ่งรอบแล้วค่ะ
ครบหนึ่งรอบเหรอ
ไหนอันนี้วนไปแล้วเริ่มมองได้ก็ได้จะเริ่มมองนี้
ดูดเอาเลยบ่หรือเอา
แล้วแต่จ้าดูดเอาแต่หนูดูดเอานัวมือมันสกปรก เจสซี่ ตอนนี้กำลังรับน้ำมนต์นะคะ วนหนึ่งรอบ ยายวนเหรอวะยาย จ้า เอามือมาแตะอันแตะหน้าแล้วแตะหน้าผากแล้วก็จั่งซี้แหม แตะหน้าผากหนึ่งครั้ง จ้า จ้า
อ่ะ พระแม่มาเรีย สวย สีทอง สวยมากเลย
ตอนรอบที่แล้วหนูบ่รู้เนาะ อืมหนูก็เลยเข้าไปเบิ่งใน Google ว่าต้องเฮ็ดจั่งซั้นจั่งซี้
แต่ เข้าไปในโบสถ์คง
แล้วก็
เขาไม่ให้ไม่อนุญาตให้ถ่ายภาพแล้วก็ไม่ให้ถ่ายวิดีโอ ก็จะ ได้ถ่ายแต่ภายนอก
เขาบอกว่า
โบสถ์หนึ่งพันปี
เสร็จแล้วก็เข้าไปในโบสถ์แล้วก็มานอน
ข้างนอกก็จะมี ร้านค้า มีร้านค้า มี ร้านอาหาร <laughs> น้องแอมเติมลิปสติกแล้ว <laughs> เติมลิปสติก
เติมลิปก่อน
เติมลิปสติก ไปใช้เบิดละคน อาเจลิสเจลิสดื่มน้ำเจลิส ดื่มน้ำศักดิ์สิทธิ์ ดื่มน้ำศักดิ์สิทธิ์ อาสาวๆใส่แมสใส่แมสเข้าไปในโบสถ์จ้า พวกเขาที่เข้าไปในโบสถ์ละจ้า แต่ว่าถ่ายรูปกับเป็นเสียดายถ่ายรูปกับเป็นถ่ายวิดีโอบ่ได้เนาะจ้าเนาะ
เออ
เออ
ประวัติ ประวัติสนองประวัติโบสถ์
เดินเดินจ้า
ประวัติโบสถ์
มามาจะเข้าโบสถ์กันแล้วจ้า เข้าโบสถ์กันแล้ว อ้าว <laughs> สาวนี้ยังมาเจลิสมาได้เจลิสเข้าโบสถ์กันแล้วจ้า ถ่ายแล้วภาพ โบสถ์ใหญ่หนึ่งพันปี เสียดายเสียดายเนาะ เสียดายบ่ให้ถ่ายภาพข้างในเนาะน้องแอม <laughs> เสียงระฆัง มาจ้ามา เดินมาแล้ว
โอ้ยแบตเบิดแล้ว
ฮะ อีหยังก็
แบตเบิด
อ้าวคือเบิดไว้แต่แบตไหม
คุยโทรศัพท์แล้วก็ถ่ายวิดีโอแบตเบิด
อ่า เจ๊ อ่าทีนี้ก็จะได้หยุดถ่ายแล้วค่ะ เพราะว่าจะเข้าโบสถ์กันแล้ว โอเค มาแล้วตรง ร้าน ที่ระลึกน้องแอมเพื่อจะมาบูชาพระแม่มาเรีย ตรง ขายของที่ระลึกเนาะจ้ะเนาะ แอนเงินอันนี้ วันนี้พันกว่าเนาะจ้ะเนาะ ห้าสิบเก้า ห้าสิบเก้านะ ถุงจะเอาถุงบ่สาวนี้
จ้าว่าสิเอาถุง
เอองามคือกันนะ
เอาไปอ่ะ
เอาเป็นตาใส่ของไปทำงานดีตัวละเนาะ เออ พวกเทียนจ้าเทียน แล้วก็มี อันนี้ของอัปเปิลเซนตัวนี้แม่ กระลิง
อะไรนี่ เก้าบาทห้าสิบ
ฮัลโหล เอาประคำแม่น้องแอม
อันนั้นเหรอจ้ะ
<laughs>
เอาซ้ำกันเนาะเอาไว้
ประคำ
เอาหรือเอา ไม่สวย
สีดำ
ตบเอายังไงเนี่ย
อันนี้มีป้ายเบอร์
นี่งามเลยนะ
เอาอันนี้บ่ติดป้ายราคาตลอดเนาะ
เห็นไหมงามเลยนะ
สิบสี่แฟรงค์
โอ้ติดติดติดอยู่ห้อง
สวยบ่นี่
ไป ใส่งามอยู่อันเท่าไหร่
เก้าบาทเอาสิบบาท
อ๋องามงาม
บ่เอาบ่งาม
เท่าไหร่วะเท่าไหร่ อ๋อ
One, huh?
ของที่ระลึกนะจ๊ะเนาะ
I want this.
เยอะเลยพระแม่มาเรียทั้ง นางฟ้านางฟ้าก็มี ใส่น้องแอมบัดนี้พระแม่มาเรียดำนี่ใส่ <laughs> อ๋อเนี่ยอ๋อ
อีจ้ะ ยี่สิบห้าแฟรงค์
อ๋อเดี๋ยวเอาคือกัน
เฮียลิ้นไปใส่นี่ฮัลโหล
อยากได้อันนี้ด้วยจ้ะ
กันใส่หมวก มีการ์ตงการ์ตูนด้วย
ว่าอันนี้คือตัวใหญ่แท้ Um, can I want like bigger? I want like bigger. <laughs>
The bigger one.
Yeah. Oh, they are the same this.
Big one อ๋อ big one
But this violet, but this red.
This one.
Yeah.
This?
Yes. How much is this?
Uh, thirty-nine.
Okay, I want this.
This one.
เท่าไหร่นะ
Thirty, thirty-nine.
Have one more
จ้า
นี่เอามือเตะเอามีก็มีหลายสีเนาะ มีหลายสี
And uh,
จะเอา โอม
Prozent der Kinder Antikörper gegen das Coronavirus.
โอมนี้เนาะจ้ะเนาะ
Das schreibt heute die Uni Zürich. Sie hat zwischen Ende Oktober und Mitte November zweieinhalbtausend Kinder
ตอนนี้เอาอย่างเจ้าเอาหนัง
เข้ากระเป๋านี่จ้ะ
โอ้ได้กระเป๋าอ๋อ
Jedes zwölfte Schulkind.
กระเป๋าดีดี
Monat hat die Uni Zürich noch bei gut sechshundertvierzig Kindern einen Corona-Test gemacht.
อย่าปิด <laughs> ชอบดับดิ
Hi, hi. Ja, ja.
ดับโอเค
No, no problem.
เอมากา
ยูทูบ เบอร์
You're, you're talking to uh, Thailand now?
Yeah. Ja, ähm, wir, wir wohnen in Heerbrugg, Sankt Gallen.
Heerbrugg, Sankt Gallen, yeah.
Ja, Rheintal, Rheintal.
Ja.
Ja.
So.
สิบบาท
Heerbrugg, yeah, yeah, I know it. So.
โอเคอีเบช หิมะหิมะ
ถ้าชอบคลิปก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เจอกันคลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ
น้องแอนไปไหนต่อ
ว่าจะไป Rapperswil ค่ะ
อ๋อจ้าจ้าโอเค
หนูกำลังเปิดดูแผนเปิดดูว่าอันไหนมันสวย
ไป อ่า ไปไหนไปกัน วันนี้ฟรี <laughs> วันนี้ฟรายฟรี ไม่ได้ทำงาน เจหลีจะเฮ็ดอีหยัง
ถ่ายรูปเอาน้ำแข็ง
เบิ่งน้ำแข็ง น้ำแข็งหรือหิมะ
ตัวจริงมันไม่สวยเลย
หิ หิมะคือน้ำแข็ง <laughs>
ถ่ายรูปไม่สวยเลยตัวจริงสวยสวย
โอ้
ถ่ายรูปไม่สวย
คักคักเนาะ <laughs> โอเค